สวัสดีครับน้องครับ คนเลาะฮิมครับ
แบกไม้สักพันแม่
วันนี้คนเลาะฮิมพาพี่น้องมา เบิ่งการขึ้นไม้ครับพี่น้อง ขึ้นไม้ไปเอ็ดเรือไฟครับ ประเพณีของจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ก็มีแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับมีทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาขึ้นไม้ครับ งานเพิ่นก็จัดตั้งแต่วันที่ 1ครับตุลาถึงวันที่11ตุลาครับ ปีนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นขั้นตอนการขึ้นไม้ไปเอ็ดเรือไฟครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ขออนุญาตเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตการถ่ายทำเรียบร้อยแล้วครับ
ไปจะเป็นดารานะนี่
นี่ครับพี่น้อง ขึ้นไม้ไผ่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ ไม้ไผ่ใหญ่ครับอันนี้เหลือแต่ไม้ไผ่ น้อยครับไม้ไผ่เล็กครับไม้สังไพรครับพี่น้อง ซอยกันหลายคนครับ ใช้ไม้ไผ่ใหญ่อยู่400กว่าลำครับพี่น้อง ปีนี้ครับ เฮ็ดยาวอยู่60เมตรครับ ความสูง19เมตรครับปีนี้ครับ ก็ตอนสิเฮ็ดเรือไฟก็สิ ไปถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ครับ ใช้ไม้ไผ่น้อยนะครับไม้ไผ่เล็กอยู่ 2,000 ลำครับปีนี้ เบิ่งครับร่วมแรงร่วมใจกันครับ คนไทยนาทมครับพี่น้อง ใช้เวลาสร้างเรือไฟอยู่ ประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องแต่ใช้ เวลาไหลนี่ประมาณชั่วโมง เพื่อจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ก็ต้องได้เฮ็ดเป็นประเพณีของจังหวัดครับ หลายคนครับ บ่มีแต่ท่อนี้เลยครับพี่น้อง ประมาณจัก4 คันรถครับ ขนไม้ไปครับ ไปเฮ็ดอยู่ริมโขงจังหวัดนครพนมพู้นแหละครับอันนี้เป็นต้นตอการ เริ่มการเฮ็ดเรือไฟครับ แดดก็แดดครับพี่น้องครับ แต่ก็ต้องได้เฮ็ดครับพี่น้อง คนละไม้ละมือใกล้เสร็จแล้วแหละครับใกล้สิขึ้นแล้วแหละครับ รถ10 ล้อหนึ่งครับนี่เป็นส่วนหนึ่งครับ ขึ้นแล้วแหละครับ ขึ้นไม้แล้วแหละครับ ท่านนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเดินทางไป นครพนมพุ่นแหละครับ ริมโขงนครพนมครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ ขอฝากช่องคุณโลหิมไว้ในเด้อครับพี่น้องกดใจกดติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ